สวัสดีครับผม ในช่องพลายทองเงิน และก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็พาพ่อใหญ่มา ช่วยงานของโครงการนะครับผม ก็วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับผมเพราะว่า แม่บ้านไม่สบายครับตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่อยากให้ทำงานหนักนะครับผมก็ มาคนเดียวนะครับผม ก็จะกินเองชงเองครับวันนี้ครับผม ตอนนี้ก็ พาพ่อใหญ่มาถึงที่ ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ก็รอ เจ้าหน้าที่ของโครงการนะครับผมมานะครับผม ผมก็มาช่วยงานโครงการครับโครงการนะครับผม ใกล้ที่ของแม่ดอกรักอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแม่ดอกรักเขาทำอะไรอยู่นะครับผมตอนนี้ครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับ แม่ดอกรักก็อยู่ในช่วงกักตัวนะครับผม หลายวันนะครับผมก็เดินทางมาถึง หลายวันแล้วนะครับผม สองสามวันแล้วครับ นี่ก็จะเป็น ที่ เก็บรถของโครงการนะครับผม มันก็จะเป็นที่ทำงานของพนักงานนะครับโครงการนะครับผม ผู้จัดการนะครับทางนู้นนะครับผม นู่นครับ มองไปเห็นไกลๆครับนู่นครับ นี่ดอกรักนะครับผม ยืนอยู่ครับผมตอนนี้ เห็นควานนะครับผม สงสัยควาน ไปไหนก็ไม่รู้นะครับสงสัยมีธุระมั้งไม่เห็นครับผม ตัวนี้นะครับ มาทำงานก็ ทาง เจ้าหน้าที่ครับผมนัดมาบ่ายสามโมงนะครับผม นี่ก็บ่ายสามโมงครับยังเห็นมาครับ เลยแวะมาถ่าย แม่ดอกรักให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม นี่ครับ นี่ดอกรักก็อยู่ในร่มอย่างดีนะครับผม นี่ก็จะเป็นที่นอนของควานนะครับ ก็จะ พอนอนเฝ้านะครับผม ทั้งกลางวันกลางคืนครับแต่ตอนนี้ควานไม่อยู่นะครับ ก็มาถ่ายให้ซีได้ชมกันนะครับผม นี่เราพักนะครับ สวัสดีค่ะหน่อยเร็วดอกรัก สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยเร็ว ใช่ครับทำอะไรเนาะถือหญ้าทำไมเนาะ โอ้ครับ โอ้เล่นสไตล์นี้เลยเลยครับผมโอ้ทักทายกัน นี่ครับจับหญ้ามาทักทายกันเลยครับโอ้สวัสดีครับ แบบใหม่ครับผมนี่ ถือมาแล้วครับต้องหลบก่อนนะครับผม อุ้ยแม่นมากเลยครับโอ้ดูเกิดบุญกล้องนะครับผม โอ้แม่ดอกรักเนาะ ทักทายกันเลงจังครับผม ใช้ไม่ ไม่คุ้นกันนะครับผม ว่าไม่ใช่ควานครับก็ธรรมดา ของช้างครับผม โอ้ยุนบ่อยจังเลยครับผมหลบก่อนครับอย่างนี้ครับ ไม่ไหวครับผม ดอกรักครับ ต้องหลบเสาก่อนครับอย่างนี้ครับไม่ไหวครับ หลบเสาก่อนครับ โอ้ครับผม หลบก่อนหลบก่อนครับ เราควานอยู่ครับก็ ธรรมดาครับ เดี๋ยว ขออยู่ไกลๆดีกว่าครับผม อยู่ไกลๆดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เออแม่ดอกรักก็ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากครับ โอ้โหมาเป็นกำเลยครับทีนี้โอ้โห โอ้ครับครับ งานอยู่ไกลแล้วครับผมก็ พยายามจะโยนใส่นะครับผม เห็นดอกรักนะครับผม อยู่ไกลนะครับ ก็เหลืออีกหลายวันนะครับผม จะได้เจอหน้าลูกนะครับผมต้องกักตัวก่อนนะครับ ก็พยายามจะทักทายเราตลอดนะครับผม ถือหญ้าไว้ตลอดนะครับผมดูครับ อันนี้อีกแล้ว รักกันรักกันนะครับผม ได้มาทำอะไรนะครับผมมาดีครับ มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมครับความเป็นอยู่ เป็นยังไงครับอิฟ นะ แม่ดอกรักนะ เออ เริ่มคันแล้วครับเกาแล้วครับทีนี้ คันแล้วครับ เตรียมอีกแล้วครับ เตรียมตัวอีกแล้วครับผม อ๋อมาอีกแล้วครับ โอ้ คิดถึงลูกไหมดอกรัก สงสัยจะคิดถึงนะครับผม เพราะว่ามาถึงบ้านแล้วก็ ยังไม่ได้เจอหน้าลูกนะครับผม โอ้เขี่ยดินทำไมเนาะ เขี่ยดินทำไมเนาะ โอ้โหนึกว่าจะโยนมาทางผมนะครับผม <laughs> ที่แท้เอาดินใส่หลังตัวเองนะครับผม กันแมงครับผมความแมลงเยอะก็ ใช้ดินครับ โอ้ คราวนี้ทักทายเลยครับโยนดินมาเลยครับผม ใส่หิวหญ้าครับเดี๋ยวเอา หญ้าให้เขากินก่อนนะครับผม หนูกินหญ้าบ่ เดี๋ยวรักเดี๋ยว เรียนเอาหญ้าให้กินนะ เอาหญ้าให้เขากินก่อนครับ สงสัยหิวกินหญ้านะครับผม ทักทายครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกริ่งครับผม ในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมฝากติดตามกันเยอะนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ